WULOP คืออะไรหลายคนอาจจะได้คุ้นหูกับชื่อนี้มาสักพักนะคะ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้เราจะมาให้ชี้แจงให้รู้กันว่าอะไรคือ WULOP สวัสดีค่ะครูฟ้า Cute Arts ค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อยากจะพูดถึงในเรื่องของอ่าคำว่า WULOP นะคะ ช่วงนี้เนี่ยอาจจะได้เห็นอาจจะได้ผ่านตากันบ่อยกับคำว่า WULOP นะคะ อะไรคือ WULOP เอ่ยนะคะ WULOP นะคะเป็นการแข่งขันด้าน PMU ระดับโลก ที่มันมีการจัดการแข่งขันขึ้นในแต่ละประเทศ เพื่อค้นหา The Winner ของแต่ละประเทศที่จะไปแข่งที่เวทีชิงแชมป์โลก เขาเรียกว่าเวที WULOP ใหญ่นะคะที่ประเทศตุรกี ซึ่งเวที WULOP เนี่ยก็จะมีการจัดขึ้นในทุกๆปีนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยเขาก็จะจัดแข่งในประเทศตัวเองก่อนนะคะ อย่างที่ประเทศไทยเนี่ยค่ะก็จะมีการจัดการแข่งขัน WULOP Thailand ขึ้นครั้งแรกนะคะที่กรุงเทพมหานครนะคะในวันที่ หกถึงเจ็ด มิถุนายนนี้นะคะ ในการแข่งขันอรอบแรกนี้นะคะ เราจะเรียกว่ารอบ semi-final ในรอบนี้เราจะค้นหา The Winner ทั้ง ห้า สาขาประเภทนะคะ ได้แก่การสักคิ้วคนจริงแบบ shading การสักคิ้วคนจริงแบบ hair stroke การสักคิ้วคนจริงแบบ microblading การสักขอบตาคนจริงแบบ shading นะคะ แล้วก็การสักปากคนจริงแบบลิปสติกนะคะ ซึ่ง The Winner ทั้ง ห้า นะคะ ถ้าใครเนี่ยที่ได้เป็น The Winner แล้วเนี่ย ก็จะมีโอกาสได้เข้าสู่รอบชิงแชมป์โลกที่ประเทศตุรกีนะคะ ซึ่งเป็นเวทีใหญ่ แล้วที่นี่นะคะ กินหรูอยู่ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ใครที่ไปถึงรอบนี้เนี่ย นอกจากจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆ มีปาร์ตี้ต่างๆนะคะ เราก็จะได้ชิงแชมป์โลกด้วย อ่า ก็จะมีการแข่งขันชิงแชมป์โลก ถ้าเราได้รางวัลระดับโลกเนี่ย เราก็จะสร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัว อ่า สร้างความภาคภูมิใจให้กับงานที่เราทำนะคะ ใครนะคะที่มีฝันที่ยิ่งใหญ่นะคะ ตัวฟ้าเองเนี่ยได้ผ่านเวที WULOP มาแล้วนะคะ ฟ้าเองเนี่ยก็มีฝันที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่มีฝันที่ยิ่งใหญ่ที่อยากจะนำพาตัวเองไปสู่ ระดับโลกนะคะ อยากให้ลองก้าวเข้ามาในเวทีนี้ ทำไมฟ้าถึงพูดแบบนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าตัวฟ้าเองเนี่ยตอนไปแข่งนะคะ ได้อันดับสี่ของโลกนะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้คว้าอันดับหนึ่งของโลกนะคะ แล้วเราได้อะไรจากตรงนี้ล่ะ ทำไมถึงมาพูดเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ ไม่เสียใจหรอที่ตัวเองไม่ได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้รางวัลที่หนึ่งหรืออะไรเงี้ยนะคะ ฟ้าบอกเลยว่าแค่เราได้ทำตามฝันนะคะ มันก็คือความภูมิใจแล้ว ตอนที่ฟ้าตัดสินใจแข่งขันเนี่ย ฟ้าไม่ได้มีความคิดเลยนะที่ว่าแบบ เออ เราอยากจะ ต้องได้รางวัลที่หนึ่งนะอ่ะมันก็มีแหละ แต่ว่ามันมันไม่ได้มันเราต้องก้าวข้ามผ่านความกลัวที่แบบกลัวตัวเองเสียใจ กลัวตัวเองจะไม่ได้อันดับรางวัล แล้วกลัวตัวเองจะเฟลอะไรแบบนี้ค่ะ เราต้องก้าวผ่านตรงนี้ให้ได้ เราขอแค่ให้เราได้ทำตามฝันก่อนอ่ะพอเสร็จแล้วเราได้ทำตามฝันแล้ว ความภูมิใจอะค่ะ ถึงแม้ว่าฟ้าจะไม่ได้ไปถึงอันดับหนึ่ง แต่ฟ้าก็มีความภูมิใจในระดับหนึ่งที่เราอะได้ไปยืนตรงนั้นอะรู้ไหมว่าตอนนั้นนะที่ฟ้าไปอะค่ะ ฟ้ารู้สึกอะไร ฟ้ารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย คิดตัวเองแบบถามตัวเองตลอดว่า เฮ้ยวันนี้เรามาถึงตรงนี้ได้ยังไง เรามาเพราะอะไร นั่นแหละเรามาเพราะฝัน เพราะว่าเรามีฝันใช่ไหมคะ เราฝันฟ้าฝันว่าสิ่งเล็กๆที่เรากำลังทำเนี่ย งานที่เรานั่งทำด้วยมือของเราอ่ะ วันหนึ่งอ่ะ มันจะต้องไปสู่ระดับโลกให้ได้ อ่า แล้วในเมื่อฟ้าไม่ได้รางวัลแล้วฟ้าจะได้อะไรจาก WULOP จากประสบการณ์ที่ฟ้าได้ไปมานะ ฟ้ากล้าพูดได้เลยว่า WULOP อะทำให้ฟ้าได้ connection ได้เพื่อน ได้เพื่อนที่คอยผลักดัน คอยช่วยเหลือ คอยที่อยากจะให้เราประสบความสำเร็จ เพราะทุกคนที่ไปตรง WULOP นี้ค่ะ ทุกคนเป็นคนที่มีฝัน ทุกคนเป็นคนที่ต้องการที่จะสำเร็จ แล้วทุกคนพร้อมที่จะผลักดันแล้วก็ช่วยกันให้ประสบความสำเร็จนะคะ ตรงนี้เนี่ยจากการที่ไปเวที WULOP ที่ผ่านมา ขนาดว่าไม่ได้รางวัลที่หนึ่งนะ ปีนี้ฟ้าถูกเชิญเป็น speaker ที่เม็กซิโกนะคะ ถูกเชิญไปจัดคลาสที่ต่างประเทศ เชิญไปเป็นกรรมการทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ เห็นหรือยังคะว่า WULOP เปิดโอกาสให้ฟ้าขนาดไหนนะคะ วันนี้ใครนะคะที่อยากจะมีฝันอ่ะที่มีฝันแล้วก็อยากจะมีโอกาสแบบนี้นะคะ ให้เราลองก้าวข้ามผ่านความกลัวตรงนั้นไปให้ได้นะคะ แล้วลองดูกับเวที WULOP ค่ะ ปีนี้อย่าลืมนะคะ WULOP Thailand ค่ะ